เดินเข้าร้านมอเตอร์ไซค์ทั่วประเทศกว่า 3,000 ร้านค้า ถามหาสินเชื่อรถมอเตอร์ไซค์ Summit Capital Leasing ได้เลย
ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของ Honda ในการเตรียมแผนแนะนำรถมอเตอร์ไซค์ใหม่ รวมทั้งหมด 3 รุ่น รุ่นแรกทุกคนทราบไปแล้วครับว่ามันคือ Giorno+ มอเตอร์ไซค์แฟชั่น AT ขนาด 125 cc ส่วนรุ่นที่ 2 Honda ได้มีการปล่อยคลิปวิดีโอ teaser ความยาว 6 วินาที เมื่อวันที่ 24 สิงหาคม พศ 2566 ที่ผ่านมา พูดเพียงสั้นๆว่า เตรียมพบกับความเหนือกว่าครั้งใหม่ ที่โลกต้องจับตามอง ถัดมาอีกหนึ่งวันก็คือวันที่ 25 สิงหาคม Honda ได้ปล่อยภาพนิ่ง teaser บอกข้อความว่า Three days to beyond the exceptional นับถอยหลังอีก 3 วัน ก่อนจะเตรียมตัวพบกับประสบการณ์ครั้งใหม่ที่คุณต้องเซอร์ไพรส์ โดยภาพนี้เป็นภาพเงาดำ โชว์ให้เห็นถึงช่วงล่างของมอเตอร์ไซค์แบบสปอร์ต สังเกตดูก็จะเห็นนะครับว่ามันมี fairing ด้านหน้า คลุมเครื่องยนต์ ถัดมาก็คือพักเท้าของผู้ขับขี่ เด่นชัดที่สุดก็คือสวิงอาร์มหลังแบบอลูมิเนียม ซึ่งเป็นการออกแบบดีไซน์ใหม่ ไม่เหมือนกับรุ่นไหน ๆ ที่ผ่านมา และเมื่อดูขนาดของยางและวงล้อหลัง เราจะเห็นว่ามันมีขนาดกระทะล้อค่อนข้างใหญ่ บวกกับยางหลังที่มีขนาดหน้ากว้าง คาดว่า 180 มิลลิเมตร เป็นไปได้ไหมว่ามันคือ CBR 650R รุ่นใหม่ ที่ผมได้กล่าวออกไปก่อนหน้านี้ว่า มันกำลังจะเปิดตัวในช่วงปลายปีนี้ หรือว่านี่คือการเปิดตัวครั้งแรกในโลกที่เมืองไทยของเรา มันอาจจะมาเร็วกว่าที่คาดหมายไว้ก็ได้ บอกเลยครับว่าน่าจับตามองเป็นอย่างมาก รุ่นที่ 3 ที่คาดว่าจะมีการเปิดตัวพร้อมกันกับ Giorno+ ในวันที่ 29 สิงหาคมที่จะมาถึง อาจจะเป็นรุ่น Super Cub ปี 2023 รุ่นใหม่ มันคือรถครอบครัวในแบบคลาสสิก ดีไซน์ย้อนยุค ไฟหน้าทรงกลม เครื่องยนต์ 110 ซีซี บล็อกพื้นฐานเดียวกันกับเวฟ 110 จ่ายเชื้อเพลิงด้วยหัวฉีด PGM FI ให้ความประหยัดที่สูงถึง 71.4 กิโลเมตรต่อลิตร มันคือรถครอบครัวที่มีสไตล์ดั้งเดิม ให้กลิ่นอายความคลาสสิกของมอเตอร์ไซค์ Super Cub ในยุคปี 1950 ถึงปี 1980 ราคาปัจจุบันของ Super Cub อยู่ที่ 47,700 บาท รุ่นใหม่จะมีการปรับโฉมดีไซน์ใหม่ทั้งคันหรือไม่ อีกเพียงไม่กี่วันคงได้เห็นตัวจริงกันอย่างแน่นอน นับเป็นความเคลื่อนไหวครั้งยิ่งใหญ่ของ Honda ในช่วงกลางปี กับการเตรียมแผนแนะนำรถมอเตอร์ไซค์ใหม่ รวมทั้งหมด 3 รุ่น ขณะนี้ชัดเจนแล้ว 2 รุ่นก็คือ Giorno+ และ Super Cub 110 cc ส่วนรุ่นที่ 3 มันจะใช่ CBR650R รุ่นใหม่หรือไม่ เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวกันต่อไปอย่างใกล้ชิดครับ
All New Honda Super Cub ความ Original ที่เป็นคุณ
ผ่อนรถมอเตอร์ไซค์กับเราวันนี้ แถมฟรี ประกันรถหายและประกันอุบัติเหตุส่วนบุคคลนาน 1 ปี วงเงินคุ้มครองสูงสุด 200,000 บาท